สวัสดีครับทุกท่านผมโรมัน LCDTVTHAILAND ครับวันนี้ได้มือถือรุ่นใหม่นี่ครับจาก Samsung มารีวิวนะฮะชื่อของมันคือ Galaxy Z Flip นะฮะตัว Z นะฮะหรือว่า Z แบบนี้ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาอ่านว่า Z ส่วน Flip เนี่ยแปลตรงตัวเลยนะแปลว่าพลิกได้หรือว่าพับได้ฮะนี่มันเลยพับได้แบบนี้ ดูหรูหราเลยนะแล้วก็ดูกระทัดรัดนะครับพกพาได้เหมือนตลับแป้งของสาวๆอ่ะความลับของมันเนี่ยง่ายๆเลยนะที่ว่ามันสามารถพับงอได้แบบนี้นะเพราะว่ามันใช้จอประเภท AMOLED ครับ จริงๆก็ไม่ใช่ครั้งแรกของ Samsung นะครับที่ใช้จอแบบ AMOLED เนี่ยเอามาดีไซน์ให้มือถือเนี่ยมีรูปทรงแหวกขนบธรรมเนียมประเพณีของมือถือแบบปกติขอเริ่มเลยฮะย้อนกลับไปสัก 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยเขาออกรุ่น Galaxy S6 ออกมาครับตอนนั้นเขาใช้จอ AMOLED นะครับเอามาดัดข้างนะก็จะมีโค้งนะฮะเว้าลงมาทางด้านซ้ายและด้านขวาของตัวเครื่องแต่มันถือว่าสวยแบบมีกิมมิคอย่างเดียวนะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยเมื่อปีที่ผ่านมานะครับเขาก็ออก Galaxy 4 ออกมานี่ครับอันนี้ขนาดก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับสามารถพับข้างได้แล้วก็กางออกมานี่คล้ายๆมินิแท็บเล็ตเลยตัวนี้ถือว่าสวยเลยนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงด้วยแต่ว่าขนาดเนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะและล่าสุดเลยนะครับปีนี้ 2020 Galaxy Z Flip แบบนี้นะครับพับจากบนลงล่างแบบนี้ได้นะฮะเจ้า Z Flip เนี่ยมันมีทั้งหมด 2 สีด้วยกันนะครับที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยก็คือ Mirror Black ก็คือจะเป็นสีดำเงาแบบ Piano Gloss นี่แหละมีความสะท้อนแสงประมาณนึงเราสามารถใช้เป็นกระจกได้ด้วยนะเพราะมันถือว่าสะท้อนเห็นหน้าประมาณนึงส่วนอีกสีหนึ่งเนี่ยชื่อว่า Mirror Purple ครับหรือว่าสีม่วงอมชมพูแบบสะท้อนแสงนี่ผมว่าสาวๆน่าจะชอบนะเพราะว่าไอ้สีเนี่ยมันดูวิ้งเลยด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะมีกล้องทั้งหมด2ตัวความละเอียดเนี่ยก็อยู่ที่12ล้านพิกเซลทั้งคู่และตรงนี้ก็คือ Flash LED นะฮะอยู่ข้างๆเคียงคู่กันแต่ไฮไลท์ของมันครับคือตรงนี้เลยนะฮะเป็นจอเล็กๆแสดงสถานะขึ้นมาบอกวันเวลานะครับแล้วก็สถานะของแบตเตอรี่หลายท่านยังไม่รู้นะมันทัชได้ด้วยนะครับนี่ผมลองปาดซ้ายปาดขวาให้ดูเจ้าจอตรงนี้นะครับก็ยังสามารถใช้เป็นจอมอนิเตอร์เมื่อเราใช้กล้องหลังถ่ายรูปเนี่ยก็จะสามารถสังเกตจอตรงนี้เล็กๆก็จะมีภาพโชว์มาด้วย พลิกมาดูอีกฝั่งหนึ่งครับโอ้โล้นๆไม่มีอะไรนะฮะอันนี้เรียบๆมาดูด้านล่างเลยพอร์ตชาร์จเนี่ยให้เป็นแบบ USB Type C มานะครับรองรับ Fast Charge ด้วยแล้วก็จะมีลำโพงนี่แต่ว่าเป็นลำโพงแบบ mono นะให้มาอยู่ด้านขวาล่างตรงนี้ตรงแกนกลางนะฮะจะมีโลโก้ซัมซุงสลักเอาไว้อยู่นะด้านในของแกนกลางเนี่ยจะมีฟิลเตอร์นะฮะไว้ดักจับพวกเศษผงเศษฝุ่นบางทีเนี่ยไอ้พวกเนี่ยมันเข้าไปติดตามกลไกบานพับนะฮะส่วนด้านข้างนะครับนี่ปุ่ม Hard Button ก็ยังอยู่นะอย่างปุ่ม Power นะฮะแล้วก็จะมีปุ่มเพิ่มลด Volume อยู่ตรงนี้ แต่ความพิเศษของมันเนี่ยคือสามารถปลดล็อกผ่านการสแกนนิ้วมือนะผ่านปุ่ม Power ได้เลยซึ่งจากการทดสอบเนี่ยก็ถือว่าไวพอสมควรแล้วก็แม่นยำเลยนะครับขอลองกางออกมาบ้างก็จะเป็นดีไซน์ที่ถือว่ามีความยาวประมาณหนึ่งนะฮะหน้าจอกว้าง 6.7 นิ้ว ผมลองเทียบกับเพื่อนร่วมรุ่นนะ Samsung Galaxy S10 Plus ตัวท็อปปีที่ผ่านมา ตัวนี้ก็คือ Galaxy A80 นะครับ ถือว่าเป็นรุ่น Mid to High End แล้วแหละ จะสังเกตได้ว่าเจ้า Z Flip เนี่ยจะถือว่าผอมเพรียวกว่าใครเพื่อนนะฮะ แต่ว่ามันจะได้ยาวกว่า เพราะว่า screen ratio ของมันเนี่ยอยู่ที่ 21.9 ต่อ 9 นะฮะ ถือว่ากว้างยาวคล้ายๆโรงภาพยนตร์เลย และในแง่ของการจับนะครับ ผมถือว่าจับถนัดมือประมาณนึงเลยนะ เพราะว่ามันไม่ได้กว้างมากนะตัวกรอบจอนะครับนี่สังเกตว่ามันมีความหนาขึ้นมานะและปูดขึ้นมาหน่อยหนึ่งแบบรอบด้านเลยนะฮะคือหลักๆเนี่ยเขาทำเป็นกันชนหรือว่า bumper แบบโดยรอบนะครับเพื่อว่าเมื่อเราพับลงไปเนี่ยตัวเนื้อจอเนี่ยมันจะได้ไม่กระทบกันอีกทีนะผมลองพับแรงๆให้ดูนะแบบนี้ มันก็ติด bumper นะครับและสังเกตดีๆเนี่ยผมลองมองทะลุเข้าไปนะมันจะเห็นเป็นร่องนะครับแบบมองทะลุกันได้เพราะว่าตัวเนื้อจอมันไม่ได้กระทบกันแบบ 100% นั่นเองมันติด bumper โดยรอบนี่แหละมาดูการพกพาจริงบ้างนะครับนี่ผมพับจอนะ ลุกขึ้น แล้วลองเอาสอดเข้าไปในกระเป๋าอันนี้ถือว่าเก็บง่ายเลยลื่นปลื้ดแล้วก็ตัว body มือถือเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าแลบขึ้นมาด้วยนะเพราะมันถือว่าเล็กพกพาง่าย กระเป๋าด้านขวานะผมลองใช้รุ่น A80 นะครับใส่เข้าไปดูนะฮะก็ถือว่าเป็นตัวแทนของมือถือแบบจอทรงแบบปกติเลยอะนะโอเคมันใส่เข้าไปได้แหละนะแต่มันก็จะมีความคับประมาณนึงนะฮะแล้วก็ในบางทีเนี่ยถ้ามือถือมันสูงเกินไปเนี่ยมันก็จะอาจล้นกระเป๋าขึ้นมาบ้างแบบนี้ ผมว่าดีไซน์แบบนี้นี่แหละถือว่าถูกใจนะฮะสาวๆโดยเฉพาะสายแฟชั่นมากเลยผมลองให้น้องเบียร์นะฮะทีมงานสาวของเรานะเอาไปลองใช้ดูเนี่ยผมว่าในจังหวะที่เขาหย่อนลงกระเป๋าหรือว่าหยิบขึ้นมาใช้เนี่ย <laughs> มันดูหรูหราไฮโซเลยนะ ตัวจอเมื่อกางออกมาจะมีขนาดใหญ่อยู่ที่ 6.7 นิ้วครับ พร้อมสัดส่วนภาพแบบ 21.9 ต่อ 9 นะฮะ ซึ่งถือว่าใกล้เคียงกับสัดส่วนของจอโรงหนังนะครับ เป็นแบบกว้างแบบพิเศษแบบนี้ หรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Cinema Scope ฉะนั้นเมื่อเราเปิดหนังเล่น นี่ผมลองเปิดเรื่อง Ghostbuster ให้ดูนะครับ มันก็จะถือว่าแบบใหญ่แล้วก็กว้างเต็มจอโดยที่ไม่มีแถบดำบนล่างมากวนสายตา ตัวเนื้อจอของมันเนี่ยคือ Samsung เขาตั้งชื่อให้มันเก๋ๆนะว่า Infinity Flex Display ไอ้ Flex เนี่ยมันย่อมาจาก flexible ครับแปลว่ายืดหยุ่นนี่แหละ แต่เนื้อจอแท้ๆของมันเนี่ยคือถ้าเอาศัพท์แบบเป็นทางการนะก็เรียกว่า Dynamic AMOLED นะครับคำว่า AMOLED เนี่ยก็คือ Active Matrix Organic Light Emitting Diode ก็คือจอ OLED นี่แหละที่ว่าหลักการคล้ายๆจอในทีวีนะครับคือเม็ดพิกเซลเนี่ยสีแดงน้ำเงินเขียวต่างๆที่เป็นแม่สีเนี่ยมันสามารถเปล่งแสงสีเองได้ รวมถึงสีสันต่างๆนะก็มีความสดใสแล้วก็เจิดจรัสตามสไตล์ภาพของ OLED อยู่แล้ว ส่วนคำว่า Dynamic เนี่ยคือมันรองรับมาตรฐาน HDR ขั้น top ๆนะอย่าง HDR10 Plus ซึ่งสามารถปรับซีนภาพเนี่ยให้สว่างและมืดตามคอนเทนต์ได้นะฮะเพื่อมิติภาพที่สมจริงมากยิ่งขึ้น มาดูเรื่องความทนทานของหน้าจอกันบ้างนะครับ ซึ่งหลายท่านถามมา ตัวเนื้อจอเนี่ยเป็น AMOLED มันถูกเคลือบทับด้วยกระจกแบบพิเศษที่เรียกว่า Ultra Thin Glass และมันยังมีฟิล์มนะที่ถูกเคลือบทับไว้อีกชั้นหนึ่งนะฮะที่เรียกว่า Protective Layer ฟิล์มชั้นนี้ก็สำคัญมากนะครับกันพวกรอยขีดข่วนนะฮะแล้วก็ทำให้การพับต่างๆเนี่ยมันดูมีความ smooth มากยิ่งขึ้น โอเคมันอาจจะไม่ได้แบบว่าหนาหรือทนทานเท่าพวกจอ Gorilla Glass แต่ว่ามันก็ยังให้ความสมดุลนะฮะระหว่างความทนทาน และยังให้ตัวมือถือเนี่ยมันยังสามารถพับพับพับงองอแบบเนี้ยได้ โดยที่ไม่ได้เป็นอะไร ยืดหยุ่นแค่ไหนนี่อ่ะผมลองงอแบบนี้ให้ดูเห็นไหมนี่เหมือนเป็นพวกทีวีจอโค้งอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
ขอแรงๆเลยขอแรงๆ
แรงๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมสะบัดให้ดูว่ามันยังอยู่ไหมนี่ครับ เออ นี่เห็นไหม ภาพก็ยังอยู่แบบปกติ อันนี้ถือว่าเจ๋งนะ ถือว่าก็ทนทานระดับหนึ่งเลย เสริมเป็นความรู้นิดนึงนะคะว่าทำไมจอสมัยก่อนเนี่ยมันไม่สามารถเอามางอเอามาพับหรือสะบัดแบบตะกี้ได้ คือสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้จอที่เรียกว่า TFT LCD ครับหรือถ้าเปรียบเป็นทีวีเนี่ยก็เหมือนพวก LCD TV ทั่วไป คือมันยังต้องใช้โครงสร้างที่เป็นหลอดไฟ LED backlight อยู่ในการเปล่งแสงสว่าง ไปลอดผ่านชั้น Liquid Crystal ครับ ถ้าเรามาพับแบบเนี่ยคือแน่นอนว่าโครงสร้างข้างในเนี่ยถือว่าเสียหายเลย ฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นข้อดีมากๆของจอประเภท AMOLED นะฮะที่มีความยืดหยุ่นสูง ทาง Samsung เขาเคลมว่าเขามีการทดสอบนี่ในการพับกางพับกางเจ้า Z Flip แบบเนี้ยกว่า 200,000 ครั้งนะฮะว่าไอตัวบานพับเนี่ยมันมีอายุการใช้งานที่ถือว่ายาวนานมาก เดี๋ยวผมจะสาธิตประมาณหนึ่งให้ดูแล้วกัน อาจจะไม่ถึง 200,000 ครั้งนะ เริ่ม นี่ 1 2โอ้เหมือนซิทอัพเลย 3ผมเหนื่อยและยอมแพ้ละ เอาเป็นว่าไปทดสอบกันเองแล้วกันนะครับ เนื่องจากตัวจอเนี่ยมันมีความละเอียดแบบ 2K แล้วก็รองรับ HDR ด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเอามาดูพวกหนัง Netflix YouTube เนี่ยก็ถือว่าเหมาะนะ มันมีโหมดภาพทั้งหมด 2 โหมดด้วยกันนะครับ โหมดแรกเนี่ยเรียกว่า Vivid จะเป็นแบบลักษณะสว่างสดใส สีก็จะอิ่มๆหน่อย อีกโหมดนึงเนี่ยสีมันจะเพลาลงมาหน่อยนะ ก็คือโหมด Natural หรือว่าโหมดภาพธรรมชาติ ภาพมันก็จะดูสบายตาประมาณนึงครับ อันนี้จะเลือกโหมดไหนเนี่ยแล้วแต่เราชอบเลย แต่ถ้าอยากจะได้ถนอมสายตาแบบสุดๆนะครับ ก็ลองใช้โหมดที่เรียกว่า Blue Light Filter เปิดโหมดนี้ไปปุ๊บ ภาพอาจจะติดอมเหลืองนิดนึง แต่ถือว่าเป็นมิตรกับสายตามากกว่าครับ ผมได้ทดสอบวัดค่าภาพตามมาตรฐาน ISF นะครับ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ แบบเดียวกับที่ผมใช้ทดสอบพวกทีวี high-end นั่นแหละ อย่างระดับความสว่างสูงสุดเนี่ย ทาง Samsung เขาเคลมว่าสามารถทำได้สูงถึง 1,100 nit นะครับโอเคนั่นใช่ แต่ว่าจะต้องเอาไปใช้งานที่กลางแจ้งนะให้มันมีแสงแดด ตัวมือถือเนี่ยมันจะปรับความสว่างขึ้นมาเองอัตโนมัติ แต่ว่าถ้าเราใช้ในห้องทั่วไปแล้วปิดฟีเจอร์นี้ทิ้งไปเนี่ย ทางผมวัดได้อยู่ที่ประมาณสัก 940 nit ซึ่งจัดว่าสูงกว่า OLED TV รุ่นท็อปในท้องตลาดทุกรุ่นเลย รวมถึงขอบเขตสีนะ มันสามารถทำได้กว้างนะถึง 99.9% ของมาตรฐาน DCI-P3 นั่นหมายถึงว่าสีเนี่ยถือว่า matching กับในโรงภาพยนตร์ได้แล้วนะครับ ไม่ได้แบบว่าแสดงสีได้น้อยกว่าโรงภาพยนตร์เลย ถือว่าชนกันได้เลย เอาไปทดสอบดูหนังแบบ HDR ในแอป Netflix ดู เห็นไหมครับ พวกแสงสีต่างๆเนี่ยมันถือว่าสดอิ่มแล้วก็เด้งเลยนะ และโหมดภาพที่ผมชอบเนี่ยผมชอบแบบเด้งๆหน่อยผมก็เลยเลือกแบบ Vivid ถัดมามาลองดูหนังที่มีอัตราส่วนแบบ CinemaScope นะครับหรือว่า 21:9 บ้างนี่ฮะเรื่อง Black Panther ใน Netflix เหมือนกันเนี่ยภาพมันแสดงได้ถือว่ากว้างเต็มจอเลยนะครับแทบไม่มีแถบดำบนล่างมากวนสายตา อย่างเงี้ยมันดูแล้วได้อรรถรสด้วยความที่มันเป็นจอพับนะครับยังไงตรงแกนกลางของมันเนี่ยก็จะต้องมีรอยพับนะที่เป็นรอยคลื่นๆลักษณะนี้อยู่นะซึ่งถ้าเราเปิดพวกแบบสีดำหรือสีขาวแบบเต็มจอเนี่ยไอตัวรอยเนี่ยมันก็สังเกตได้ง่าย รวมถึงเมื่อเราเอานิ้วเนี่ยไปลูบๆดู มันก็จะไม่ได้เรียบสนิทแบบ 100% นะฮะแต่อย่างไรก็ตามเมื่อผมได้ลองเอามาใช้งานจริง เมื่อมันเปล่งแสงสีออกมาไอ้พวกรอยพับนะฮะที่มันเป็นคลื่นๆแกนกลางแบบเนี้ยก็แทบสังเกตไม่เห็น หรือถ้าไม่สังเกตแบบจับผิดจริงๆเนี่ยเราก็จะไม่รู้เลยว่าเฮ้ยมันมีรอยคลื่นอยู่ตรงกลางด้วย ซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นข้อดีในภายใต้ข้อจำกัดของมันนะครับ โอเคมาดู YouTube กันบ้าง ผมลองเปิดเพลงที่ผมอยากฟังนะ เช่นนี่ Blackpink นะครับ เราก็จะขยายเต็มจอแบบเนี้ยถ่างให้มันเต็มไปเลยก็ได้เหมือนกัน แต่มันก็อาจจะติดกล้องหน้าตรงนี้นิดนึงนะ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราชอบดูแบบไหนนะฮะ แต่ข้อดีที่สุดเลยคือ นี่นะครับแบบนี้นะฮะ เราพับหน้าจอลงไป มันก็เล่นเพลงได้แบบเราพับหน้าจอก็เหมือนเป็นลำโพงมินิของเราได้เลย มันเห็นไหมเราจ่ายตังค์ให้ YouTube อ่ะเราพับจอนะมันก็ไม่ดับเพลงก็ยังเล่นต่อได้แบบนี้ครับ ถัดมามาดูเรื่องกล้องกันบ้างนะครับ เริ่มจากกล้องหลังก่อนเลยนี่เป็นกล้องคู่นะ มี 2 เลนส์ด้วยกันได้แก่เลนส์ wide นะซึ่งเป็นระยะปกติ แล้วก็เลนส์ ultra wide ซึ่งเป็นการถ่ายแบบกว้างๆได้นะฮะ123 องศา ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลทั้งคู่นะครับ คุณภาพของภาพนะครับก็จัดเป็นสไตล์ที่ผมชอบนะก็คือสว่างชัดใสนี่ก็เป็นภาพสไตล์ซัมซุงนะฮะมาตั้งแต่รุ่นสมัยสัก Galaxy S6 S7 พวกนี้ละ อีกหนึ่งลูกเล่นในปีนี้คือโหมดที่เรียกว่า Single Take ครับ แปลว่ากดถ่ายครั้งเดียว ได้ทั้งภาพวิดีโอและภาพนิ่ง และตัวเครื่องมันก็จะช่วยคัดนะฮะช็อตเด็ดที่ดีที่สุดให้เราด้วย ตลอดจนมีภาพวิดีโอสั่นแบบดุกดิกดุกดิกระยะสั้นแบบนี้นะคะคล้ายๆบูมเมอแรงให้เราด้วย เป็นกิมมิคเสริมที่ผมว่าเหมาะกับท่านที่ต้องการเก็บทั้งภาพนิ่ง และภาพเคลื่อนไหวในเวลาเดียวกันครับ แล้วก็มันมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Live Focus นะฮะในการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอ ซึ่งถือว่าทำได้ดีนะฮะเพราะว่ามันเป็นกล้องคู่ช่วยกันได้แบบนี้ แล้วเรายังสามารถมาปรับนะฮะนี่พวกระดับความเบลอได้ภายหลังอีกด้วย หลังจากถ่ายเสร็จนะ ส่วนการถ่ายวิดีโอสเปคก็โหดประมาณหนึ่งเลยนะครับ คือสามารถถ่ายได้สูงสุดถึง 4K 60 เฟรม per second อันนี้ก็ถือว่าลื่นๆเลยแต่ก็อาจจะกินเมมหน่อย แล้วก็มันมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า Super Steady นะครับ ก็เปรียบเสมือนพวก Stabilizer นะฮะ ก็ช่วยทำให้การถ่ายเนี่ยมันลดอาการสั่นนะครับ ภาพมันก็จะ smooth ขึ้น แต่มันจะปรับความละเอียดเนี่ยให้ลดลงนะฮะเหลือประมาณสัก Full HD เท่านั้น ส่วนกล้องหน้าเนี่ยก็มีความละเอียดอยู่ที่ 10 ล้านพิกเซลแต่มันมีกิมมิกนะฮะ คือเราสามารถพับจอเนี่ยเป็นตัว L แบบนี้นะฮะ แล้วจับมันตั้งโต๊ะเลยนะฮะ โดยไม่ต้องใช้ขา tripod สามารถถ่ายเซลฟี่ได้นี่ โดยเฉพาะอัตราส่วนแบบ1:1นะครับ ก็จะได้ภาพที่เต็มจอครึ่งบนพอดี จริงๆ เราก็สามารถใช้กล้องหลังถ่ายได้นะครับ เพราะว่าไอตัว mini monitor ด้านหน้าเนี่ยไอขนาดเล็กนี่แหละ เราสามารถเปิดมันขึ้นมาได้ แล้วเราก็กะดีๆนะให้มันอยู่กลางใบหน้าเราพอดี แล้วก็กดถ่ายได้แบบนี้อันนี้ถือว่าเจ๋งมากนะครับ เป็นการประยุกต์ใช้ที่ถือว่าทำได้จริง และอีกข้อดีนะครับที่มันเอามือถือมาตั้งเป็นตัว L แบบเนี้ย เราสามารถทำ Facebook Live นะ โดยไม่ต้องใช้ขาตั้ง tripod ก็ได้นี่เราตั้งพับให้มันนั่งขึ้นมาแบบเนี้ยแล้วก็พูดไปได้เลย จริงๆเนี่ยผมลืมบอกไปว่าเจ้า Z Flip เนี่ยเมื่อมีคนโทรเข้ามาหาเรานะครับ เราสามารถกางฝาพับเนี่ยเรารับสายได้เลยนะฮะแบบได้กลิ่นอายเหมือนมือถือฝาพับนะฮะในอดีตที่ผ่านมาอ่ะน้องบิ๊กโทรมาหาพี่หน่อย จะพิสูจน์ให้คนดูเขาดูมันทำได้ นี่โทรเข้ามานะนี่น้องบิ๊ก LCDTVTHAILAND โทรมา ผมกางปุ๊บเซตไว้เรียบร้อยแล้วนะเห็นไหมเวลาเดินแล้วนะครับก็รับได้เลยไม่ต้องไปกดรับอีกทีหนึ่งแต่นี่ต้องตั้งค่าก่อนนะจริงๆอีกแบบหนึ่งก็ได้ด้วยนะครับรบกวนอีกทีหนึ่งนะ <laughs> ไม่ใช่ว่ารับแบบปกติก็ได้อะโทรเข้ามาอีกที อ่ะน้องบิ๊ก LCD โทรเข้ามาอีกแล้วนะครับนี่ ผมจะรับ ทั้งๆที่ว่าฝาปิดอยู่ก็ได้กดเลื่อนขวา ได้ยินไหมอ่ะเอาจ่อใกล้ๆไมค์ฮัลโหลหน่อยสิ
ฮัลโหล
ชื่ออะไรอะคุณอะ
บิ๊กครับผม
เสียตังค์ไปกี่บาทแล้ววันเนี้ย
20 กว่าบาทแล้วครับ
โอ้โหบาท2 บาทนะนั่นแหละเขาขี้งกเลย <laughs> อ่ะจะวางสายนี่ ก็กดวางได้นะฮะวางจากด้านนอกได้เลยแค่สไลด์ไปนี่อันนี้ถือว่าเป็นลูกเล่นที่เจ๋งมากครับข้อดีเล่าให้ฟังไปหมดแล้วนะฮะมาดูข้อจำกัดจากการใช้งานจริงกันบ้างนี่จริงๆเนี่ยมันมีเสียงระบบ Dolby Atmos นะซึ่งเป็นเสียงแบบรอบทิศทาง 360 องศาแต่เนื่องจากลำโพงเนี่ยมันเป็นลำโพงโมโนครับมันจึงรองรับแค่เวลาเราต่อหูฟังเท่านั้น แต่ว่ายังดีเนี่ยที่ว่าในกล่องเนี่ยมันยังแถมหูฟังแบบสาย USB-C มาให้ สรุปนะครับ Samsung Galaxy Z Flip ตัวนี้นะ ผมถือว่าเป็นมือถือนวัตกรรมฟังไม่ผิดนะนวัตกรรม เพราะว่าเราต้องงัดมันขึ้นมาถึงจะใช้งานได้แบบนี้ผมถือว่า practical เลยนะ ทั้งเรื่องของการ show off เนี่ยเห็นไหมพกไปไหนเนี่ยก็ถือว่าสวยงามนะ ดูสวยหรูไฮโซด้วย แล้วก็ performance เนี่ยก็ถือว่าครบรอบด้านเลยทั้งเรื่องกล้องเรื่องจอนะฮะสำหรับราคาค่าตัวเนี่ยก็จะอยู่ที่ 44,900 บาท ถือว่าเป็นค่านวัตกรรมนะ แอบสูงกว่ารุ่น S20 Ultra ไปสักขยักหนึ่ง ทั้งหมดนี้นะครับคือรีวิว Galaxy Z Flip จากทาง LCDTVTHAILAND ครับ ถ้าท่านไหนชอบคลิปเนี่ยยังไงก็รบกวนนะ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งที่ Channel ของ LCDTVTHAILAND ด้วยสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ